ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุข ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป จนถึงภพเกษมอันสำราญ กล่าวคือพระนิพพาน ในอนาคตการ เบื้องหน้าโน้นเทิน
หรือว่าที่ตามร่มไม้ที่ว่าเป็นที่สบาย อกสบายใจของท่านนะครับ
ก็เวลาคาดว่าก็น่าทำการสลายร่างเนาะสลายร่างหลวงปู่เพิ่มเนาะเรียกว่าเว้าตามภาษาบ้านเฮาเนาะแยกธาตุสี่ขันธ์ห้า ให้เบิ่ง ตอนนี้ที่เฮ็ดให้เห็นเฮ็ดให้เบิ่งว่าพิธีกรรมต่อไปจะเป็นการสลายร่างเป็นการแยกธาตุแยกขันธ์ออกสิ่งที่ได้มานี่ธาตุสี่ขันธ์ห้าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเฮาสิได้ฮู้เฮาสิได้เห็นที่เฮาได้เคยเว้าเฮาได้เคยท่องตอนทำวัดสวดมนต์เป็นประจำประจำ วันนี้เฮาสิได้เห็นของแท้แล้วมื้อนี้ สิได้เห็นของแท้ในการสลายร่างสลายธาตุสลายขันธ์ ธาตุไฟก็ไปแล้วธาตุลมก็ไปแล้วเหลือที่นอนอยู่ตอนนี้เหลือธาตุดิน ธาตุดินกับธาตุน้ำอีกสักครู่ก็สิได้สลายให้เบิ่งสลายให้เห็นพอตอนนี้ก็กำลังเตรียมความพร้อมอยู่ก็สิขอเวลาแป๊บหนึ่ง ก็สิได้ที่ขนขวายมาต่างๆสิ่งที่เฮาสร้างมามากมายกายกองแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นบ่สามารถเอาไปนำได้จักอันจักเพิ่นแสดงธรรมให้ฮู้ว่าสิ่งเหล่านี้บ่ได้เอาไปบ่ได้ติดโตไป สิ่งที่ไปนำเพิ่นก็คือคุณงามความดีเท่านั้น นะเหตุที่แสดงไว้ให้เป็นพยานเป็นหลักฐานแต่ว่าญาติโยมได้มาเบิ่งมาเห็นว่าสิ่งที่ ที่เพิ่นสร้างไว้คือคุณงามความดีก็คือทำให้ญาติโยมเฮาเกิดศรัทธาเกิดความเลื่อมใสเนาะอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ได้มาร่วมกันมาซอยกัน มาร่วมสลายร่างสรีระสังขารของหลวงปู่เพิ่น เพิ่นก็ได้ แสดงไว้แสดงธรรมไว้เงียบๆนะเฮาก็พิจารณาเบิ่งนะมาเมื่อนี้ญาติโยมเฮาก็อย่ามาเสียเที่ยวเนาะอย่ามาเสียเที่ยวอย่ามาเปล่าดิ้นรนทำมาหากิน ดิ้นรนเพื่อปากเพื่อท้องมานี่เพื่ออีหยังเฮ็ดมาเพื่อหยังแน่สุดท้ายไปได้อีหยังแน่เนาะ เพราะว่าสองสิ่งนี้ที่เพิ่นว่าถ้าเฮามีบุญมีกุศล ก็จังซี่ล่ะก็สิมีญาติโยมมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาอนุเคราะห์ มาดูแล มาให้กำลังใจมาร่วมกันเพราะฉะนั้น ญาติโยมที่มาวันนี้ก็ให้พิจารณาเบิ่ง ให้เห็นตามความเป็นจริงให้เห็นตามอริยสัจสี่
เบอร์ดี้เบอร์ดี้ฮะ
มันเป็นจังได๋หน้ามองให้เห็นในทาง
ครับเชิญเลยครับเชิญ ครับก็ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้านะครับท่าน พระอาจารย์พระครูพิบูลนะครับธรรมาภิวัฒน์นะครับเจ้าอาวาส วัดหนองประดุกพิจารณาพระบรรกุลไตรเปิดขอกราบนิมนต์ขอรับกับผม
จาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปชิตวานิรุชฌันติเตสังอุปสโมสุโข
นันนะครับสูบกระโทกนะครับผู้ใหญ่บ้าน โคกสูงนะครับตำบลสัตเคียนอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมา2นายสมานบุตรศรีภูมินะครับสารวัตรกำนันตำบลบ้านราชนะครับ3นายภักดีผลชูนะครับสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านราชนะครับ4นายอดิเทพปิตา ลักคะนะครับอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสมบูรณ์ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับผม พระคุณเจ้า ที่จะพิจารณาผ้าบังสุกุลนะครับก็มีอยู่4รูปนะครับ ท่านพระอาจารย์พระครูพิพิธธรรมธาดานะครับเจ้าคณะตำบลอาวาสวัดป่าจิตจำนง พระอธิการสุทัศน์ทิตสาโรเลขาเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสวัด ป่าลำไสกงขอ อาราธนานิมนต์ขอรับกับผม ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลขอรับ
สังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปัสโมสุโข
สาธุ วสันต์เทาดีนะครับคุณบัวผันหาลีคุณงามพันธ์เทาดีขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ บ้านด่านนะครับ ท่าน พระอาจารย์จักริดมหาปัญโยนะครับวัดกระดึงทอง ท่านหลวงตาเล็กนะครับพุทธสาโลนะครับวัดป่าศิริวัลบรรพตนะครับ ท่านพระอาจารย์โชคชัยธรรมา นันโทนะครับเจ้าอาวาส วัดบางค่านะครับก็ขอกราบรัตนานิมนต์นะครับขอรับกับผม ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลขอรับกับผม
อนิจจาวาตสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปัสโมสุโข
หลวงปู่เพิ่มทีฆายุโก หลวงปู่เพิ่มทีฆายุโก สถานะเดิม ชื่อเพิ่มเทาดี เกิดเมื่อปี 2478 นะครับมารดา ชื่อบัว บิดาชื่ออ่อนนะครับเทาดีมีพี่น้องร่วมท้องกัน6 คน นะครับหลวงปู่เป็นคนที่4แต่งงานสมรสกับคุณแม่สมรเทาดีอายุ 28 ปีนะครับเมื่ออายุได้ 28 ปีมีบุตรธิดาร่วมท้องกันนะครับ5 คนนะครับชาย 2 3นะครับเมื่อทางบ้านครอบครัวพร้อมและลูกๆดูแลตัวเองได้แล้ว หลวงปู่ก็ขออำลาครอบครัวและลูกๆบวชเดินทางเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสด้วยจิตใจอันแน่วแน่ อุปสมบทครั้งแรก เมื่อปีพ.ศ. 2550 ที่อุโบสถนะครับวัดทุ่งโพ ตำบลทุ่งโพอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ก็ได้อยู่ในร่มผ้ากาสาวพัส ได้นะครับ17 พรรษา หลวงปู่เพิ่มครับก็ท่านก็ได้เป็นพระที่นักปฏิบัติดีปฏิบัติชอบศึกษาเล่าเรียนพระธรรมพระวินัย อย่างเคร่งครัดแล้วต่อมา อยู่อีกระยะหนึ่ง หลวงปู่ก็ได้อาพาธนะครับ จนถึงวาระสุดท้ายของหลวงปู่ ที่ท่านละสังขารไปด้วยอาการสงบนิ่ง เมื่อคืนวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 เวลา 21:29 นาที เหลือแต่ความว่างเปล่าสิริอายุได้ 91 ปี นะครับ ถ้าคิดเป็นวันก็ 33,215 วัน ถ้าคิดเป็นชั่วโมงก็ 797,160 ชั่วโมงนะครับหลวงปู่ก็ได้ละสังขารนะครับไปอย่างการสงบนิ่ง นะครับ ก็ทุกอย่างก็ไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอนนะครับ ก็คือ
ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านไพฑูรย์เรือนไทยสงฆ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านลาดขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ
ครับก็ขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์พระครูพิสิทธิ์นะครับธรรมานุรักษ์นะครับเจ้าคณะอำเภอเสิงสางครับพิจารณาผ้ามหาบังสุกุลขอรับครับผม ขอกราบนิมนต์ขอรับ
ค่ะลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูป วางดอกไม้ จันทร์ เพื่อพิจารณาในการละสังขารของ หลวง ค่ะหลังจากพระคุณเจ้าได้วางดอกไม้จันทร์ เรียบร้อยแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมวางดอกไม้จันทร์เพื่อแสดงความไว้อาลัยให้กับหลวงปู่เพิ่มทีฆายุโกในครั้งสุดท้ายนี้ค่ะ
เพิ่นย่านโยมฮ้อนเพิ่นเฮ็ดให้ห่มพร้อมเพิ่นบ่ แดดฮ้อนมืดแล้ว
ค่ะในการนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านไพฑูรย์เรือนไพสงฆ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านลาดที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการทอดผ้ามหาบังสุกุล เพื่อบำเพ็ญกุศลให้กับหลวงปู่เพิ่มทีฆายุโกในครั้งนี้
แดดฮ้อนๆบดเลย ย่านโยมฮ้อน
ค่ะ และก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณชูชาติสุวิมลเสถียร ซึ่ง คณะเจ้าภาพได้รับเกียรติจากท่าน ได้ทอดผ้าบังสุกุลไตรเปิดค่ะ และก็ขอกราบขอบพระคุณ ท่านสารวัตรกำนัน ท่านสมานบุตรศรีภูมิ ท่านสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านลาด และท่านผู้มีเกียรติที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามในครั้งนี้และขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางมาต่างแดน